เอ็ม วี ปากกาพัดลมปืนกำลังจะออก
โอ้ยอยู่ใกล้นักร้อง ขอบคุณมากนะคนแต่งเพลง
ครับ
แค่ร้องไห้เหรอ
น้ำตาคลอ ขอให้ปังปังดังๆร้อยล้านพันล้านขอให้ร้อยล้านในภายในพรุ่งนี้เลย
ที่รักทำไมถึงเป็นปากกาพัดลมปืนคะ
เออ
ฉันจะนั่งคุย เอ็ม เอส เอ็น ยังไงที่ไม่ปกติ
ถูกต้อง
ANOalert เอ็ม วี ปากกาพัดลมปืนกำลังจะออก เดี๋ยวมาดูด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ
เออ
คือว่ามันจะดีไหม
ต้องดีสิ
สี่หกสี่ห้า
สี่สี่สี่สามสี่สองสี่หนึ่ง
สาม
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ขอเต็มจอยัก้
เย
ปากกาพัดลม
ต้องปืน
อยากพูด
แต่มาฝืน
ไม่รู้ต้อง
ทำไง นอนคิด
หนูคุยกับใครอยู่อ่ะ
อยู่ทุกคืน
ปากกาพัดลมปืน มุกนี้เลยขอยืม
เปิดเสียงดังกว่านี้ได้ปะ
เปิดให้แม่หน่อย อ๋อไม่ต้องตั้งแม่ดังมากเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพวกเราฮะ
สวยจังเลยอ่ะ
อย่าดังมาก
เป็นแฟน
กัน เย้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  โอ้ยอยู่ใกล้นักร้อง ขอบคุณมากนะคนแต่งเพลง
ครับ
เป็นคนที่ชอบพูดตรงๆ
รู้สึกอะไรก็บอก
อะไรขัดใจคอเคลียร์ไม่เคยสน แต่พอตอน
อือหือผมมาใครตัดให้อ่ะ
ใครก็ไม่รู้ปังจังเลย
จุดอ่อนของตัวคงมันอยู่เทินถนน
ที่รักแฟนใครคะ
เหมือนเหมือนเป็นศิลปินยุคเอ่อ
เนาะ
T-pop เลย
เนาะสวยอ่ะสวยหวานน่ะ
ยุค T-pop
เสียงใสดั่งแก้ว
ใส่ดังแก
เสียงใสดั่งแก้ว ว้าวใส่ชุด
ชุดนี้น่ารัก
อยู่ทุกคืนปากกาพัดลมปืนมุกนี้เลยขอยืม
สานฝันให้แม่
แล้วชอบตรงนี้
นี่สานฝันให้แม่นี่นะน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
อย่างนี้เลยเหรอแม่ เออ
เออ
ก็ไม่รู้ฉันจะเก็บได้นานแค่ไหน
มาชอบอันนี้
ชุดนี้ดี
เออนี่ดี
เต็มในหัวใจ Love I think your life multiply Stay pen strong way goodbye หากเธอมีเวลาว่างนิดหน่อย
นัดหน้าเมื่อยเลยอะ
เออชุดนี้น่ารักค่ะชุดนี้ยังไม่ได้ใส่เลย
ไม่รู้ว่าติดขัดที่อะไร จู่ๆก็
<laughs> หุ่นยนต์
เลย
แค่ร้องไห้เหรอ
อืม น้ำตาคลอ
อยากพูดตามเป็น
ภูมิใจในตัวลูกฉันน่ะ
เอ๊ะ
ทำไมล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยปังแน่ๆเลยอ่ะ
จริงๆแล้วก็คือ
เป็นแฟนกัน
ไวรัสเข้า
เป็นแฟนกันเป็นแฟนกัน นี่ปนดปั้นปั้นเมียนะเนี่ยปั้นเด็กนะเนี่ย ก็ไม่จริงเหรอ
อุ๊ย อะไรอะดูดิ
อะไรอะ
มีใครมาแม่
มีใครมา พระเอกไปยืนอยู่หน้าบ้าน
จบแล้
จบแล้ว
ว
ขอให้ปังๆดังๆร้อยล้านพันล้านขอให้ร้อยล้านในภายในพรุ่งนี้เลย
ชอบอะไรที่สุดชอบชุดไหนที่สุด
นั่น ชอบทุกชุดแต่ชุดที่เปิดน่ะหน้าหนูน่ารักมากหน้าหนูเด็กมากตอนที่เปิดอ่ะ
ว้าวหน้าหนูเด็กมาก
เครียดเหมือนกันนะที่รักทำไมถึงเป็นปากกาพัดลมปืนคะ
จริง เออ
เพราะว่าเธอเอามุกนี้มาเสนอเราไงแต่ว่าเป็นแฟนกันก็เพลงนี้เป็นซิงเกิลที่สองของเธอแล้วก็ร้องเยอะขึ้น
อืม
skill เพิ่มมากขึ้นในรอบนี้
จริงเหรอ
เรียนร้องเพลงเยอะขึ้น
โอเค เอ็ม วี จบแล้วเนก็อยากให้ทุกคนไปดู เอ็ม วี นี้กันมากๆเลยนะคะเพราะว่าเนคิดหลายตลบมากเนได้น้องเบสพ่วงกับคนเดิมจากชอบคูณนะคะเป็นผู้กำกับรู้ใจของเนคิดมาห้าคอนเซปต์ไอตัวเนก็เรื่องมากมากต้องเอาหนึ่งผสมสามนะคะคือคอนเซปต์แรกเขาคิดว่าคุย เอ็ม เอส กับผู้ชายนั่นแหละคอนเซปต์สามคือใบคำฉันอยากเอาสองอันนี้มารวมกันนะคะเพราะว่าเนรู้สึกว่ามันตรงกับความรู้สึกที่ไม่ได้บอกตรงๆว่าเป็นแฟนกันดีอะเออ ก็เลยเอามารวมกัน ส่วนชุด คือเนกับนทต้องมาคุยกันอ่ะ ฉันจะนั่งคุย เอ็ม เอส เอ็น ยังไงที่ไม่ปกติ
ถูกต้อง
แล้วก็ชุดสองที่เราจะมา lip sync แล้วมาเต้นเต้นเต้นตรง background ที่มีแต่กราฟิกที่เป็นภาพวาดของเนอันนั้นคือจะเห็นเต็มตัวยังไงที่มันจะไม่จมชุดครั้งที่แล้วที่แต่งงานกับ monster ของชอบคุณถูกปะเฮ้ยแล้วคือพี่พลอยสไตลิสต์นะคะทำออกมาดีมาก
อืม
กราบแม่ แล้วก็จำได้ว่านดก็มีกิมมิคแฝงของปากกาพัดลมแล้วก็ปืนอีกที ไม่อยากใบ้เลยอะบอกเขาดีว่ามันคืออะไร ให้ทุกคนคอมเมนต์ดีกว่าว่าชุดที่เนะใส่ชุดเสือเนะ refer ถึงอะไร คอมเมนต์กันมาข้างใต้ แล้วถ้าเกิดใครทายถูก เนะจะส่งกระเป๋าอโนไปให้ บอกเลยว่ารางวัล unlimited ไม่ต้องว่าเลือกคนเดียวหรือสองคนเนาะ
โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมอะ
มันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะ
จริงเหรอเขาจะรู้เหรอ
รู้
อ่ะโอเคให้แค่สองรางวัลก็ได้ <laughs> อีกอย่างหนึ่งคือการวาดยากกว่าครั้งที่แล้วนะ มันเยอะกว่าครั้งที่แล้ว คือมันมีทั้งปากกาพัดลมแล้วก็ปืนอะคิดเยอะมากว่าปากกาแบบไหนที่มันจะดีพัดลมแบบไหนที่มันเป็นแบบทางอโนะปืนแบบไหนที่ไม่ได้ดูน่ากลัวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นไง เอ็ม วี นี้คุณออนไปนั่งรอตั้งแต่เช้าจดเย็นเกือบไม่ได้กลับบ้านปะ
โอ้โห เกือบไม่ได้กลับบ้านเลยว่าฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมในหมู่บ้านเกือบออกไม่ได้จ้า
ไหนเล่าสิเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณแม่ที่ไปนั่งเฝ้านะคะ
จ้าอืม
ใครฟังเพลงปากกาพัดลมปืนเยอะ นอนคิดอยู่ทุกคืน อะไรขนาดนั้นน่ะ โดนบังคับเหรอ ความหมายที่อยากสื่อยังไง เป็นอะไร
เป็นปากกาพัดลม
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน เป็นแฟนกันได้หรือเปล่า เป็นแฟนกัน เป็นแฟนกัน เป็นแฟนฉันได้หรือเปล่า